เปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอง่ายๆ เพียงใช้ Luma AI ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Luma AI นะคะ เพียงแค่ทุกคนใช้ข้อความหนึ่งข้อความก็สามารถแปลงเป็นวิดีโอง่ายๆ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาที่ luma dot ai นะคะ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Team Machine มีภาพเคลื่อนไหวให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กด Try Now ได้เลยนะคะ อ่า นี้เป็นตัวอย่างที่ได้ทำไว้นะคะ เป็นภาพน้องวัวเดินผ่านหน้ากล้องไปค่ะ อันนี้เป็นพร้อมนะคะที่สร้างมาจากตัวโปรแกรม Luma นี้เลยนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีแถบตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ มีแถบให้เราใส่รูป แล้วก็มีปุ่มที่ให้เราเจนลงไป ทีนี้ถ้าเราไม่มีภาพเราก็สามารถดูตรงข้อความข้างล่างนี้ได้นะคะ ข้อความข้างล่างนี้เป็นไอเดียพร้อมนะคะ ที่ตัว Luma พร้อมมาให้เราแล้ว เราอาจจะลองใส่ตัวพร้อมหรือว่าไอเดียพร้อมนะคะของ Luma ลงไปก็ได้นะคะ พอใส่เข้าไปแล้ว ถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอตัวพร้อมที่ Luma ให้มาเนี่ย มันหมายความว่ายังไง เราอาจจะลองใช้ตัว Google Translate แปลให้กับเราได้นะคะ หญิงชราสวมชุดดำน้ำ หญิงชราสวมชุดดำน้ำ หัวเราะใต้น้ำ เออ มันเป็นยังไงนะ ท่าทางของเธอบ่งบอกถึงความสงบและความสุข อืม เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เอ๊ะ ภาพที่หญิงชราหัวเราะใต้น้ำของ Luma เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ลองพร้อมลงไปค่ะ อ่า แล้วก็กดปุ่ม generate ไปนะคะ แล้วก็รอตัวโปรแกรมเนี่ยทำการ generate ภาพตามไอเดียพร้อมที่เราใส่ลงไปนะคะมันก็จะใช้ระยะเวลาในการรอเนี่ยประมาณ สาม นาทีนะคะ ระหว่างนี้เพิ่มไอเดียให้นะคะ สมมุติว่าอยากได้เป็นภาพเคลื่อนไหว แต่ว่าเรามีเป็นภาพนิ่งนะคะ เราก็สามารถเอาตัวภาพนิ่งเนี่ยมาใส่ใน Luma เพื่อทำให้มันเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ สมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าเรายังไม่มีภาพ เราก็สามารถไปเจนภาพมาจาก ChatGPT ก็ได้นะคะสมมุติว่าเราอยากได้เป็นภาพช้างนะคะในป่าเนาะ อ่ะ เราก็บอก ChatGPT เลยค่ะว่าเราอยากได้ อยากได้ภาพนะคะ ช้าง น่ารักน่ารัก อ่า เผื่อว่าใครมีไอเดียจะทำเป็นนิทานหรือว่าการ์ตูนนะคะ หรือว่าเพลงเด็ก อยากได้ภาพช้างน่ารัก อ่า เดินอยู่ในป่า อ่า ได้มาแล้วนะคะ ภาพช้างน่ารักมากเลย <laughs> ดูสิ อ่ะ แล้วก็เซฟไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ตัวช้างเนี่ย ที่กำลังเป็นกำลังจะก้าวขาหรือเปล่านะคะ กำลังจะก้าวขา มี มีผีเสื้อด้วยนะคะ ภาพช้างที่เป็นภาพนิ่งๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเคลื่อนไหวกันนะคะ ก็เซฟไว้ก่อนนะคะ อ่ะ เรากลับไปดู luma ซิว่ามาหรือยัง ยังนะคะ ยังไม่ครบสามนาที อ่า มาแล้วนะคะ ภาพที่เจนได้จาก luma ก็เป็นภาพหญิงชราค่ะ ที่กำลังหัวเราะนะคะ อยู่ใต้น้ำ อ่า หัวเราะอย่างมีความสุขเลยนะคะ อันนี้คือภาพที่ luma เจนให้เราจากไอเดีย prompt ของ luma เองนะคะ มีไอเดียอยู่นะคะ ก็คือเราสามารถเอา prompt จากตัว Sora นะคะ Sora Open เอ ไอ มาใช้ได้นะคะ ตัว Sora Open เอ ไอ เนี่ยเป็น เอ ไอ ทดลองให้เรานะคะ ก็เขามี prompt ให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็มีผลลัพธ์ให้เราด้วยนะคะ ก็ลองดูจากภาพเป็นแมมมอสนะคะ กำลังเดินเข้ามาในป่าที่มีแบบหิมะด้วยนะคะ เราก็ทำการ Copy prompt ของ Sora มาเลยนะคะ Copy แล้วก็ลองไป Translate ก่อนก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ เขาให้ภาพเป็นยังไงนะคะ แมมมอสขนปุยขนาดยักษ์หลายตัวเดินเข้ามาใกล้ทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหิมะนะคะ ขนยาวของพวกมันปลิวไปตามสายลมเบาๆ ขณะเดินต้นไม้มีปกคลุมไปด้วยหิมะภูเขา อ่า นี่คือ prompt ของ Sora นะคะ หลังจากที่เราได้ภาพหญิงชราใต้น้ำที่กำลังหัวเราะอยู่นะคะ ซึ่งเป็นไอเดีย prompt จาก luma นะคะ ทีนี้มีไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถไปเอา prompt นะคะจาก Sora เอ ไอ นะคะ มาลองดูซิว่าอันนี้อ่ะภาพแมมมอสนะคะที่กำลังเดินอยู่ในป่าที่มีหิมะปกคลุมอ่าเราลองเอา prompt นี้นะคะของ Sora เนี่ยไปใช้กับ Luma เอ ไอ ดูนะคะว่ามันจะได้เป็นภาพแบบไหน อ่า เอาพร้อมมาวางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด generate เลยค่ะ ก็สำหรับพร้อมตัวนี้นะคะ ก็ดูแล้วตอนนี้ create ไป สี่ นาทีผ่านไปยังไม่ได้ภาพนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มีคนใช้เยอะนะคะ ก็ limit สำหรับตัวฟรีนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็คือจะใช้ได้ ห้า ภาพต่อวันนะคะ แล้วก็คิวที่จะได้เนี่ยสำหรับคนที่จ่ายเงินนะคะ ก็จะได้ภาพเร็วกว่า โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะ คลิปแมมมอสนะคะ ที่เดินอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วก็มีหิมะปกคลุมค่ะ เรามาดูภาพกันเลยค่ะ โอ้โห เอ๊ะ <laughs> แต่ว่ามีตัวมาบังด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ได้นะคะ เป็นคลิปนะคะที่ได้จากการ generate ออกมาจากตัว Luma นะคะ ภาพที่ได้ก็จะมีความต่างจากเจ้าตัว Sora นิดนึงนะคะ อย่างในตัว Luma เนี่ยก็จะดูเป็นเหมือนเป็นแบบการ์ตูนนิดนึงนะคะ ออกเป็นแบบแอนิเมชันนะคะ แต่ว่าตัว Sora นะคะ ก็ดูจะเป็นแบบภาพสมจริงนะคะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ จะเข้ามาใช้เจ้าตัว Luma นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่ใช้ฟรีนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ การ generate นะคะ ต่อเดือนค่ะ แล้วก็ใช้ฟรีใน หนึ่ง วันก็สามารถ generate ได้ ห้า generate นะคะ แต่ว่าถ้าตัวฟรีเนี่ยมันไม่สามารถนำไปใช้เพื่อการค้าได้นะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะใช้เพื่อการค้านะคะ ก็ต้องมาอัปเกรดนะคะ อัพแผนเป็นเสียเงินนะคะ ถ้าเป็นรายปีตอนนี้จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นรายเดือนนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ standard อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า นะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบสาม ดอลนะคะ ต่อเดือน ก็จะได้ generate ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นบวกเพิ่มอีก สามสิบ นะคะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ generate นะคะ ต่อเดือนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้เพื่อการค้าได้ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะ remove watermark ให้เราด้วยนะคะ ก็จะไม่มีตัว Luma ไว้แล้วนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เจ้าตัว Luma นะคะ อยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ